สวัสดีครับผมอยู่กับรายการ HERE GOT นะฮะ วันนี้เรามารีวิวตัว Diego Forlan จากเกม PES 2021 นะครับ Diego Forlan ปีนี้เป็นปีIconic Moment นะครับผมในชุดของ Manchester United นะครับDiego Forlan เนี่ยมีหลายร่างนะมีทั้ง Atletico Madrid แล้วก็มีทั้งบอลทองตำนานใช่ไหม ไอ้การ์ดทองตำนานนะครับผมปีนี้นะครับเป็นปี 2002ถึง2003นะครับผมเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านพบกับ Manchester United นะครับ แล้วก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เก็บชัยชนะของ นัดนี้ไปได้โดยเดียโก้ฟอร์ลันนะครับเหมาไป 2 ลูกนะครับผม จบเกมนี่ก็แบบว่าเดียโก้ฟอร์ลันนี่สร้างความประทับใจให้กับแฟนผีหลายๆคนนะครับ รีวิวตัวนี้นะครับ ใส่ชุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ ตันที่ 99 เลยนะครับผมความสามารถนี่ก็คือแบบว่าไม่ต้องพูดถึงเลยยิงแบบยิงแรงมาก ยิงแรงยิงคมแล้วก็หาช่องดีนะครับผมถ้าให้เปรียบเทียบนี่ก็ไม่ต่างกับเฟอร์นันโด ตอเรสของลิเวอร์พูลเลยนะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าหาช่องเก่งด้วย แล้วก็ ครบเครื่องครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังกันนะครับ เรามาดูค่าพลังของ Diego Forlan Iconic Moment ในปีนี้กันนะครับ CF หน้าเป้า 97 boost เสื้อของ Manchester United นี่ตัน 99 เลยนะครับ ก็มาดูกัน สูง 180 ปีนี้อายุ 23 นะกำลังหนุ่ม แล้วก็ถนัดเท้าขวานะครับผม มีเลเวลตันที่ 31 นะครับ ปกติทั่วไปมาเราไปดูพลังครับ ก็ยืนหน้าเป้าหน้าต่ำได้อยู่กองกลางตัวรุกได้ แล้วก็ ปีกซ้ายได้นิดหน่อยนะครับผมมาดูค่าพลังหลักๆนะครับผมเปิดที่ 96 เลยนะครับผม แล้วก็ ball control ที่ 94 นะครับผม ที่หาที่มันหลักๆก่อนก็ finishing นะ 96 ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม pass kicking ก็ 95 แล้วที่มันเด่นๆเลยนะครับผมในปีนี้นี่ก็ต้องดูนี่ฮะ kicking power นะพลังยิงนี่ boost แล้วตันแล้วอยู่ที่ 99 กันนะฮะ พลังก็ค่อนข้างที่แบบว่าสวยเลยแหละ และ speed นี่ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะ เหมาะกับการที่เป็นหน้าเป้านะฮะ ก็ไปดูกันนะครับผมนี่ เรามาดูไฮไลท์เกมกันครับผม ตัวนี้ในตัวเกมนะครับ เพื่อนส่งมาให้ที่ฟอร์ลัน ฟอร์ลันลากมาลากมาแล้วก็ยิงเบาๆครับผม ค่อนข้างที่จะหาช่องดีแล้วก็หาพื้นที่ได้สุดยอดนะครับตัวนี้ มาดูจังหวะนี้ครับผมแฟรงค์แลมพาร์ดส่งมาให้ฟอร์ลันพลิกมาหนึ่งที แล้วก็ ยิงเข้าไปมันค่อนข้างที่จะพุ่งนะ บอลมันพุ่งแรงมากเพราะว่าเขายิงนี่พลังยิงเขา99 นะ บอลนี่พุ่งแรงมากๆแล้วเดี๋ยวมาดูจังหวะนะครับผมจังหวะไฮไลท์นะจังหวะนี้แลมพาร์ดส่งมาดูครับพลิกมาหนึ่งทีแล้วก็ สังหารนะ เข้าไปเต็มผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์รับนะครับลูกนี้นะ พลิกมาแล้วดูจังหวะดูมุมนี้ฮะบอลมันเสียบเข้าไป มันบอลเสียบเข้าไปนะ ฟอร์ลันนะรับประกันนะ ได้มานี่ใครได้ไปนี่น่ากลัวมากนะครับ โอเคครับผมไปดูจังหวะต่อไปครับ จังหวะนี้ครับโซโล่มาคนเดียวนะลากคนเดียวลากมาอีกลากมาอีกลากมาสองยิงมัน สุดยอดจังหวะนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะลากมาค่อนข้างไกลเหมือนกันนะ ลากมาลากมาแล้วก็ เอาลูกฟุตบอลนั้นยัดเข้าไปในก้นตะข่ายนะ สวยงามครับจังหวะนี้ฟอร์ลันอีกแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับผมให้ความรู้สึกเดียวกับคล้ายๆกับฟอร์นันโด ตอเรสลูกนี้ครับผม ลูกนี้ครับสูตรเด็กเปิดฮะสูตรเด็กเปิดแล้วเปิดขึ้นมาเปิดมาฟอร์ลันแล้ววิ่งแล้วก็ซัดเข้าไปเห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะวิ่งไม่ได้แบบว่าอื่นหรือว่าช้านะ speed นี่ไม่น่าเกลียดนะครับผมฟอร์ลันนี่ speed ไม่น่าเกลียดนะสำหรับพวกสายเปิดนี่แบบว่าต้องลองนะ มาครับลูกนี้ครับแตะมาแล้วยังไงครับ ปั่นหมอตะบันเข้าไปนะตะบันเข้าไปแบบว่าแสกหน้าผู้รักษาประตูนะ โอ้สวยงามครับฟอร์ลันครับ แบบว่า ได้ทุกรูปแบบครับได้ทุกรูปแบบจริงดูครับลากมาลากมาแล้วนี่โอ้โดนผลักนิดนึงไม่ล้มเห็นไหมครับแล้วก็ ตะบันแสกหน้าผู้รักษาประตูไปครับ สวยงามครับฟอร์ลันครับ เนี่ยมาดูมุมนี้มาดูว่าแสกไหมครับเดี๋ยว ไม่แสกนะอ๋อเกือบนะ แต่ว่าก็ยังสวยงามฮะยังสวยงามอยู่ดีครับ โอเค ไปดูจังหวะต่อไปกันครับจังหวะต่อไปนี่ อาจจะยาวจังหวะนี้ มาครับตัดจังหวะมาครับ ที่แฟรงค์ลัมพาร์ดมาให้กับโรนัลโดโรนัลโดมาให้ฟอร์ลันให้มาหาช่องได้ยิงไปเบาๆนะครับเอาลูกฟุตบอลไปซุกก้นตะข่ายนะ เอาแล้วผู้รักษาประตูนี่นอนทำอะไรไม่ได้เลยครับฟอร์ลันนี่2ลูกนะครับ ลูกนี้เกมนี้นี่ค่อนข้างตึงอยู่เนี่ยดูหูเข้าลูกนี้แต่ว่าฟอร์ลันนี่หาช่องแบบหาพื้นที่ได้ดีครับหาพื้นที่ได้ตลอดเวลานะครับ ไปกันต่อนะดูไฮไลท์อีกเรื่องเนี่ยว่าเข้ามาแบบ ใบแดงยังไงก็ใบแดง <laughs> แต่ฟอร์ลันนี่ก็หาพื้นที่ดีครับจังหวะนี้ก็เลยเป็นต่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วฟอร์ลันนะ ไปดูจังหวะต่อไปกันครับผม ก็ จังหวะนี้นะครับยังอยู่ที่ฟอร์ลันนี่ผมพยายามให้มันได้สัก 2-0 2-0 ที่มันเข้ากับ ตอนที่เขายิงลิเวอร์พูลนะ ตรงนี้ก็ยาวนะครับตัดไปที่ฟอร์ลันฮะ ฟอร์ลัน ปั่นลูกนี้มันจะเหลืออะไรล่ะโอ้โห ยิงไปสวยงามครับชุดคลาสสิกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีตัวคาดนะครับ ชุดคลาสสิกนะฮะ ดูครับดูจังหวะไฮไลท์อีกทีครับฟอร์ลันลากมาคนเดียวนะลากมาแล้วแตะหลบมาแล้วหนึ่งทีแล้วก็ ปั่นติดปั่นนิดนึงแล้วสวยงามครับจังหวะนี้ครับผมไม่มีที่ติครับ โอ้โห มาดูมุมนี้กันอีกทีนะ อ้าวตัดไปแล้วเหรออุ้ยต้องขออภัยด้วยครับ โอเคครับผม 1-0นะไปกันต่อครับ ฟอร์ลันแยกนะครับเห็นไหมครับ ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับผมดูฟอร์ลันเนี่ยเล่นแบบ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะล้มนะครับผม มีจังหวะที่พลาดมากมาครับดูจังหวะนี้ครับฟอร์ลันครับโดนหนึ่งทีจะยิงแล้วยังไงมุ่งมาโหเบาๆก็เข้านะครับผมง้างมาแล้วหนึ่งทีแต่ว่าโดนสะกิดมันไม่ล้มนะ โดนแบบว่าชนไปทีหนึ่งแต่ไม่ล้มมันแข็งแกร่งนะค่อนข้างที่แข็งแกร่งนะครับ ดูจังหวะนี้ครับดูจังหวะนี้ทีครับ โดนชนไปหนึ่งทีแล้วยิง มาจังหวะต่อไปครับผมแฟรงค์ แลมพาร์ดส่งให้ฟอร์ลันฟอร์ลันจับหนึ่งทีแล้วพลิกแล้วก็ ปั่นเข้าไปโค้งครับลูกนี้เข้าไปซุกตะข่ายครับ Diego Forlán ครับรับประกันเรื่องการยิงนะฮะ โอ้จังหวะนี้นี่ เป็นการประสานงานนะ โรนัลโดนะครับส่งมาให้กับแลมพาร์ดแลมพาร์ดตัดมากลางให้กับฟอร์ลันฟอร์ลันจับแล้วพลิกแล้วก็ปั่นโค้งๆเข้าไปนะ ดูไฮไลท์นะครับอีกมุมหนึ่งครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับแลมพาร์ดนะส่งมาฟอร์ลันจับหนึ่งทีพลิกแล้วก็ปั่นลูกโค้งๆเข้าไป ซุกตะข่ายนะนี่นะครับผมไฮไลท์ของฟอร์ลันนะครับ ก็จบไปแล้วนะผมกับการรีวิว Diego Forlán ใน PES 2021 ร่าง Iconic Moment นะฮะ ก็หากใครนะครับชอบใจก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจนะผมเพื่อให้เราได้ทำงานต่อไปนะผมสำหรับวันนี้นะผม HERE GOT นะครับต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม